สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อาร์ แอล Channel ค่ะ วันนี้จะมีดอกไหมลายสวยนะคะ มาฝากเพื่อนๆ หวังว่าทุกคนคงทำได้นะคะ ง่ายมากค่ะ ดอกนี้ ไม่เปลืองริบบิ้นด้วยค่ะ ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ก็มีริบบิ้นตาละคังค่ะ เนื้อทราย ความยาวจะใช้อยู่ที่ สามสิบเซนติเมตรนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ทำ ทำชินแล้ว ทำเก่งแล้ว สามารถลดความยาวลงได้ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรค่ะ เป็นการประหยัดริบบิ้นของเรานะคะ อุปกรณ์ในส่วนอื่นนะคะ ก็จะมีแหนบ กรรไกร ตังเหรียญ ไม้บรรทัดด้วยนะคะ ปลายริบบิ้นจะตัดออกมาเป็นปลายแหลมลักษณะนี้ค่ะ เพื่อง่ายต่อการสอด ทั้งสี่เส้นเลยค่ะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ พับชายด้านใดด้านหนึ่งลงมานะคะ เก้าถึงสิบ เซนติเมตรค่ะ ความยาว เส้นหลักนะคะ เส้นที่สอง คล้องเส้นหลักเข้าไว้ค่ะ เส้นที่สามค่ะ คล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่ สอดเข้าไปช่องด้านบนนะคะ ของเส้นหลัก หลังจากนั้นช่องนี้นะคะ เราจะดึงเส้นที่สามออกมานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะนำเหรียญมาวางเลยค่ะ ล็อกเหรียญด้วยการพับชายริบบิ้นเส้นสั้นลงมานะคะ วนไปเลยค่ะ มองดูตามภาพเลยนะคะ ซ้ายด้านบนสุดนะคะ เราจะสอดมาด้านขวา พลิกกลับมาเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ตาม ตามไม่ทันนะคะ จะอาจจะพูดไปไป เพื่อนๆสามารถที่กดจุดสต็อป เดี๋ยวเข้าทวนดูใหม่อีกครั้งนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำกลวยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เริ่มต้นที่เส้นนี้เลยค่ะ ยังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ ชายริบบิ้น ขั้นตอนนี้เรามาดึงให้กระชับนะคะ หลังจากที่เราสอดครบแล้ว สี่เส้น เราก็จะมาล็อก ริบบิ้นไว้เป็นลักษณะนี้นะคะ โดยการดึงนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาเริ่มเลยค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ เริ่มต้นที่เส้นนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นสอดเข้ามาด้านล่างนะคะ ริบบิ้นก็จะมาโผล่ด้านนี้ค่ะ เส้นต่อไปเลยค่ะ ทำเหมือนกันนะคะ ทั้งสี่เส้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราเริ่มที่เส้นนี้ค่ะ เอาใหม่ค่ะ ม้วนไปด้านหลังนะคะ แล้วม้วนกลับมาด้านหน้าค่ะ สอดเข้าที่กรวยสามเหลี่ยมนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างค่ะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ ทั้งสี่เส้นนะคะ เส้นที่สามค่ะ เส้นที่สี่ สอดเข้ามาที่กรวยสามเหลี่ยมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ารักมากค่ะ เรียบร้อยแล้วเราพลิกกลับมาด้านหลังเลยค่ะ สอดชายริบบิ้นนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมผลงานของเราค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่า ฉันจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากก่อนใครค่ะ คลิปนี้เราจะจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ